สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้ค่อนข้างที่จะอากาศเย็นนะคะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะ ยาจะมาบอกเคล็ดลับในการปลูกต้นเรดคองโกหรือว่าเศรษฐีรวยโชคนะคะ วันนี้ยามีต้นลูกนะคะ จริงๆต้นแม่ของเขานี่นะคะ เขาจะ โตอีกระดับหนึ่ง เดี๋ยวยาจะให้ดูที่อยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ ที่ยาปลูก แต่ว่าบังเอิญเศรษฐีรวยโชคต้นใหญ่นะคะ มันอยู่อีกที่หนึ่งยาไม่สามารถที่จะแบบให้ดูได้ แต่ว่าเดี๋ยวยาให้ดูต้นที่เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ เหมือนกันเลย ถ้าเขาโตเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวยาพาไปดูนะคะ
นี่ค่ะทุกคน ถ้าเป็นเศรษฐีรวยโชคก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าใบเขาก็จะออกสีออกแดงๆนะคะ ก้านแดงเหมือนกันเลย ก้านแดงก้านดำคล้ายๆกันเลยนะคะ สีเข้ม แต่ว่าเศรษฐีรวยโชคนี่นะคะ เขาก็จะเป็นใบสีเข้มออกแดงๆนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าคองโกนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้ยาให้ดูว่าเศรษฐีรวยโชคที่ยาปลูกเอาไว้ ก็จะต้นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ ทุกคน ตระกูลเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปลี่ยนกระถางและอยากจะเลี้ยงให้เขาต้นโตมากๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะ อันนี้ยาใช้เวลาเกือบ2ปีนะคะ ทุกคน เขาจะต้นโตมากๆ แล้วก็ให้ลูกออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ วันนี้ยาก็เลยจะมาขยายต้นลูกให้ดูนะคะว่ายาขยายยังไง มาดูกันเลยค่ะ
อันนี้ค่ะทุกคนยาจะมีกระถางลูกเขานะคะ อยู่ประมาณ2กระถางนะคะทุกคน ทีนี้เขาอันนี้ยาจะใส่กระถางเล็กเพื่อที่จะให้เขาขึ้นเลื้อย คือยาอยากให้เขาขึ้นหลักนะคะ ทีนี้ถ้าต้นเขายังไม่ได้โต หมายความว่า ถ้าไม่ได้เลี้ยงให้เขาโตแบบภาพที่ให้ยาให้ไปดูเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ถ้าจะเลี้ยงให้โตเราต้องตัดแบบนี้ค่ะทุกคน ก็คือตัดลูกเขาที่อยู่เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ สมมติว่ายาตัดเนี่ย เราต้องตัดออกอย่างนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เราต้องตัดออกมาแล้วเราก็เอามาปลูกต่อมาชำต่อนะคะ ซึ่งหากเราตัดยอดไปปลูกนี่นะคะ ทุกคนเราก็จะได้ต้นโตแบบนั้นนะคะ คือก็ต้องปลูกและขยายไปเรื่อยๆอะค่ะ คือมันจะเป็นลักษณะแบบ อันนี้ยังเป็นรุ่นลูกเหมือนเนี่ยไป มันก็จะค่อนข้างเล็กนะคะ เพราะว่ายาไม่ได้บำรุง เพราะว่ายาต้องการให้เขาแตกหน่อเยอะนะคะ ยาก็เลยต้องเลี้ยงแบบนี้ และเสร็จแล้วถ้ายาอยากได้ต้นใหญ่ยาก็ต้อง เอามาขยายตัดยอดขยายนะคะ ส่วนใบอื่นๆเอาทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจเพราะว่าในส่วนนี้เราต้องโดนดินอยู่แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ ส่วนดินปลูกค่ะ ยาขอแนะนำว่าเขาชอบค่อนข้างที่จะดินปลูกมากๆเลยนะคะ ก็คือ1หากใครมีมะพร้าวสับก็ใช้มะพร้าวสับได้เลยนะคะ ส่วนใครมีอย่างอื่นก็ใช้อย่างอื่นได้เลย วันนี้นะคะ ยาก็ขอแนะนำเลย ยาจะใช้เศษของไอตัว เขาเรียกว่าถ่านนะคะ ทุกคน ถ่านหุงต้มเราธรรมดานี่นะคะ ทุกคน ก็คือถ่านไม้นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวยาจะให้ดูนะคะ นี่ ยาจะใช้ถ่านนะคะ เศษถ่านนะคะ เป็นผงๆนะคะ ทุกคน ผสมนี่นะคะ กับมะพร้าวสับนะคะ หรือหากใครมีหินเพอร์ไลท์ก็ผสมได้เลยนะคะ เขาจะค่อนข้างหนึ่งนะคะ วัชพืชเนี่ยไม่ขึ้นต้นนะคะ คือไม่ขึ้นกระถาง วัชพืชไม่ขึ้น บำรุงดินได้ดีนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นควบคุมอุณหภูมิได้ดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้น Red Congo จะชอบมากๆเลยนะคะ ใครอยากให้ต้นใหญ่ก็ ให้ใส่ถ่านลงไปด้วยนะคะ มันเป็นเคล็ดลับจริงๆค่ะทุกคน อันนี้เคล็ดลับแบบดีมากๆเลยนะคะ ใช้กระถางแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็เอาลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ชำนะคะทุกคน ใช้เวลา เทคนิคนะคะ ให้ไปไว้ที่ร่มนะคะ เขาจะเกิดต้นแข็งแรงประมาณ 2 อาทิตย์แข็งแรงเร็วมากเลยนะคะ ก็วางเขาอยู่ตรงกลางหน่อยนะคะทุกคน แบบใส่ลูกทุ่งนะคะทุกคน ก็จะชอบแบบนี้ การได้สัมผัส ต้นไม้จะได้รู้ว่าแบบเขาแข็งแรงไหม หนึ่งต้น ได้แล้วค่ะทุกคนก็จะได้ต้นนี่ค่ะ จะได้ต้น Red Congo ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เยอะนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำกันดูค่ะ วันนี้มาบอกทั้งสูตรดินแล้วก็เคล็ดลับสวยๆก่อนที่เราจะได้ต้นใหญ่ๆสวยๆแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ เทคนิคนี้ง่าย Red Congo นี้นะคะ เป็นทั้งเสริมสิริมงคลต่อบ้าน และที่สำคัญเอกลักษณ์ของเขาทำเป็นใบใหญ่
แข็งแรงมากๆและสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ก็อย่าลืมลองปลูกประดับที่บ้านกันดูนะคะ บอกเลยทุกคนจะ รักเขามากๆเลยค่ะ เศรษฐีรวยโชค หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเรดคองโกค่ะทุกคน วันนี้ สวัสดีค่ะ